กิจกรรมสวดมนต์ความเพียรพระปิดตายอดเศรษฐี ลาวหลวงปู่ทวด บัดนี้เป็นครั้งที่ ห้าสิบเก้า ตรงกับวันที่ เจ็ด มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ข้าพเจ้านางสาวธัญพัฒน์แก้วพร ขอเปล่งวาจาสาธยายพุทธมนต์ถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา และอาจาริยบูชา แด่องค์พระควัมปติเถระเจ้า องค์หลวงปู่สำเร็จลุน หลวงปู่บุญเดช หลวงปู่ศิลา ตลอดทั้งครูบาอาจารย์ ผู้เป็นเจ้าของวิชาจินดามณี ขอเทพเทวดาเจ้าทั้งหลายโปรดจงมาอนุโมทนาในการสวดสาธยายของข้าพเจ้านี้ ขออานุภาพคุณพระรัตนตรัย ครูบาอาจารย์ และเทพเทวดาทั้งหลาย โปรดจงดลบันดาลให้จิตของข้าพเจ้าเป็นสมาธิอันควรแก่การสวดสาธยายมนต์ต่อไป บทสวดชุมนุมเทวดา สมันตาจักวาเรสุอัตราคชันตุเทวตาสัทธัมมังมุนิราชัสสะสุนันตุสัคคโมทขัง สัคเคกาเมจรูเปคิริสิหรตเตจันตลิเขวิมาเนทีเประเถจคาเมตรุวนาคหเน เคหวัตถุมหิเขเตภุมมาจยันตุเทวาชลทลวิสเมยัคขคันทัพพนาคา ติทันตาสันติเกยังมุนิวราจนังสาทโวเมสุนันตุธัมมัสสวนกาโลอยัมภทันตาธัมมัสสวนกาโลอยัมภทันตาธัมมัสสวนกาโลอยัมภทันตา บทสวดนมัสการสิทธิคาถา นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ บทสวดสัจจกิริยาคาถา นัตถิเมสรณังอัญญัง พุทโธเมสรณังวรัง เอเตนะสัจจวัญเชนะโสทิเมโหนตุสัพพทา นัตถิเมสรณังอัญญัง ธัมโมเมสรณังวรัง เอเตนะสัจจวัญเชนะโสทิเมโหนตุสัพพทา นัตถิเมสรณังอัญญัง สังโฆเมสรณังวรัง เอเตนะสัจจวัญเชนะโสทิเมโหนตุสัพพทา บทสวดมหาการุณิโกนาโถติอาทิกาคาถา มหาการุณิโกนาโถอัทยาสัพพปานินางปุเรตวาปารมีสภาปันโตสัมโพธิมุตตมัง เอเตนะสจวันเชนะมาโหนตุสัพพุปัทวา มหาการุณิโกนาโถหิตายาสัพพปานินางปุเรตวาปารมีสภาปันโตสัมโพธิมุตตมัง เอเตนะสจวันเชนะมาโหนตุสัพพุปัทวา มหาการุณิโกนาโถสุขายะสัพพปานินางปุเรตวาปารมีสภาปันโตสัมโพธิมุตตมัง เอเตนะสจวันเชนะมาโหนตุสัพพุปัทวา บทสวดมหาสมัยสูตร เอวเมสุตัง เอกังสมยังภควาสเกสุวิหารติกปิลวัตถุสมิงมหาวเนมหตา ภิกขุสักเคนะสัตถิงปัจจมันเตหิภิกขุสเตหิสพเพเหวะอรหะเตหิทัสหิจโลกาทูหิเทวตาเยภุเยนะสันนิปาติตาโหนติ ภควันตังทัสสนยังภิกขุสังฆัญจะ อัทโขจตุนังสุทธาวาสกายิกานังเทวานังเอตทะโหสิ อยังโขภควาสักเกสุวิหารติกปีลวัตถุสมิงมหาวเนมหตาภิกขุสักเคนะสัทธิงปัจจมันเตหิภิกขุสัตเตหิสัพเพเหวะอรหเตหิทัสหิจาโลกาทูหิเทวตาเยภุเยนะสันนิปาติตาโหนติภควันตังทัสสนยังภิกขุสังฆัญจะยันนุนะมะยัมปิเยนะภควาเตนุปสังกะเมยามะอุปสังกมิตวาภควันโตสันติเกปัจเจกคาถาภาเสยมาติ อทโขตาเทวตาเสยยถาปินะมาภรวาปุริโสสัมมิชิตังวาพาหังปสาเลยะปสาลิตังวาพาหังสมิเฉยะเอวะเมวะสุทาวาเสสุเทเวสุอัตตระหิตาภควันโตปาตุระหังสุอทโขตาเทวตาภควันตังอภิวาเทตวาเอกมันตังอัทสุเอกมันตังทิตาโขเอกาเทวตาภควันโตสันติเกอิมังคาทังอาภาสิ มหาสมายโยปวะนัสมิงเทวกายาสมาคตาอาคตัมหะอิมังธัมมัสสมยังทักขิตาเยวะอปราทิสังคันติ อทโขอปราเทวตาภควันโตสันติเกอิมังคาทังอาภาสิตัตระภิกขโวสมาทหัสสุงจิตตังอัตโนอุชุกะมะกังสุสารถีวะเนตานิคะเหตวาอินริยานิรักขันติปันทิตาติ อทโขอปราเทวตาภควันโตสันติเกอิมังคาทังอาภาสิเชตวาขีลังเชตวาปลีขังอินทขีลังโอหัจจมะเมชาเตจรันติสุทาวิมาลาจักขุมะตาสุทันตาสุสูนาคติ อทโขอปราเทวตาภควันโตสันติเกอิมังคาทังอาภาสิเยเกจิพุทธังสารนังคตาเสเตคามิสันติอปายภูมิงปหายะมานุสังเทหังเทวกายังปริปุเรสันติติ อทโขภควาภิกขุอามันเตสิเยภุเยนะภิกขเวทัสสุโลกาทูสุเทวตาสันนิปาติตาโหนติ ตถาคตังทัสนยังภิกขุสังฆัญจะเยปิเตภิกขเวอเหสุงอตีตมันทานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตานังเอเตมะปรมะเยวะเทวตาสันนิปาติตาอเหสุงเสยยถาปิไมหังเอตาระหิเยปิเตภิกขเวภาวิสันติอนาคตมันทานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธา เตสัมปิภควันตานัง เอเตมะปรมะเยวะเทวตาสันนิปาติตา ภาวิสันติเสยยถาปิไมหังอาตะระหิ อาจิขิตยิสามิ ภิกขเวเทวกายานัง นามานิกิตตยิสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิเททิสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิตังสุนาถาสาธุกังมนสิกโรธะภาสิสามีติเอวัมพันเตติโขเตภิกขุภควันโตปัจจโสสุงภควาเอตทโวจะสีโลกะมนุสามิยถาภูมาตทัสสิตาเยสิตาคิริคพลังปะหิตันตาสมาหิตา ปูถุสีหาวสลีนา โลมหังสาพิสัมพุโนโอทาตมัสสาสุทาวิปัสสนานัมมลา วิลาพิ ภิญโญปัจจะสเตยันวาวะเนกปีลวัฏเวตโตอมันตยิสัทธาสาวเกสรเนระเต เทวกายาอภิกันตาเตวิชานาถาภิกขโวเตจะอัปปะมะกลุงสุตวาพุทธศาสนัง เตสัมปาตุระหุงญาณังอมนุสานะทัสนังอเปเกสตะมัทขุงสหัสสังสทังสตริงสตังเอเกสหัสสานังอมนุสานะมัทสุงอเปเกนันทามัทขุงทิสาสภาพุดาอหุงตจะสัพพังอภิญญายะววัคคิตวาจักขุมาตโตอมันตยิสัทธาสาวเกสรเนระเต เทวกายาอภิกันตาเตวิชานาถาภิกขโว เยโวหังกิตตยิสามิคิริหิอนุบุพโสสัตตสหัสสาวายขาภูมากปิลวัฏวา อิทิมันโตชุติมันโตวนาวันโตยสสิโนโมทามานาภิปุงกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง ชาสหัสสาเหมาวตายขานานันตวันนิโน อิทิมันโตชุติมันโตนาวันโตยสสิโนโมทามานาภิปุงกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง สาตาคีราติสหัสสายขานานันตวันนิโน อิทิมันโตชุติมันโตนาวันโตยสสิโนโมทามานาภิปุงกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง อิเจเตโสรสสหัสสายขานานันตวันนิโน อิทิมันโตชุติมันโตนาวันโตยสสิโนโมทามานาภิปุงกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง เวสามิตาปัจจสตตายขานานันตวันนิโน อิทิมันโตชุติมันโตนาวันโตยสสิโนโมทามานาภิปุงกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง คุมพิโรราชาคหิโกเวปุรสานิเวสนังพินโยนังสตะสหัสสังยขานังปยิรุปาสติ คุมพิโรราชาคหิโกโสปาขาสมิติงวนัง ปุริมัจจะที่สังราชาทัตตระโถปัสสาสติคันธพานังอธิปติ มหาราชายสสิโสปุตตาปิตัสสะภะโวอินทมานามหาพลา อิทิมันโตชุติมันโตนาวันโตยสสิโนโมทามานาภิปุงกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง ทักขินันจะทิสังราชาวิโรโหตปสาสติคุมพานังอธิปติมหาราชายสสิโส ปุตตาปิตัสสะภะโวอินทมานามหาพลา อิทิมันโตชุติมันโตนาวันโตยสสิโนโมทามานาภิปุงกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง ปัจฉิมัจจะที่สังราชาวิรูปโขปัสสาสตินาคานังอธิปติมหาราชายสสิโส ปุตตาปิตัสสะภะโวอินทมานามหาพลา อิทิมันโตชุติมันโตนาวันโตยสสิโน โมทามานาอภิปุงกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง อุตรัญจะที่สังราชากุเวโรตปัสสาสติยขานังอธิปติมหาราชายสสิโส ปุตตปิตัสสะภะโวอินทมานามหาพลา อิทิมันโตชุติมันโตนาวันโตยสสิโนโมทามานาภิปุงกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง ปุริมาทิสังทตารัโถทักขิเนนาวิรูหโกปชิเมนาวิรูปโขกุเวโรอุตรังทิสัง จัตตโรเตมหาราชาสมันตะจตุโรทิสาทันทันลมนาอัทสุวเนกปิลวัทเวเตสังมายาวิโนทาสา อาคูวจานิกาสถามายากุเตนหุเวเตนถุวิภูจะวิภูโตสหจันทโนกามาเสโถจะกินนุคันถุนิคันทุจะปะนะโทโอปะมันโยจะเทวสุโตจะมาตริจิตตเสโนจะคพันโทนโรราชาชโนสโภ อาคูปัจจสิโขเจวะติมพรูสุริยวชสาเอเตจันเยจราชาโนคันธพาสหราชุพีโมทามานาอภิปุงกามุงภิกขุนังสมิติงวนังอาถาคูนาภาษานาคาเวสาลาสหตาชกากัมพลสตราอาคูปายาคาสหายติภิยามุนาทตรัฏฐาจะอาคูนาคายสัสสิโนเอราวันโนมหานาโคโสปาขะสมิติงวนังเยนาคาราเชสหสาหารันติทิพาทิชาปักขิวิสุทธจักขุเวหายสาเตวนามัชฌปตาจิตตาสุปนาอิติเตสะนามังอภันยตถานาคราชามาสิสุปันนโตเขมมะกาสิพุทโธสันหาหิวาจาหิอุปวายันตานาคาสุปันนาสรณมะกังสุพุทธังชิตาวชิรหัตเถนะสมุทังอสุราสิตาภาตโรวสวเสเตอิทิมันโตยสัสสิโนกัลลกัญชามหาพิสมาอสุราธานเวคสาเวปจิตติสุจิตติจามหาราโทนโมจิตติสหสัตตาจะภริปุตตานังสัพเพเวโรจนามกาสันในหิตวาพลิงเสนางราหุงพันธมุปาขมุงสมายโยพันทันเตภิกขุนังสมิติงวนัง อโพจะเทวาปทวีจะเตโชวายโยตถาคมุงวรุณาวรุณาเทวาโสโมจะยะสะสหะเมตตากรุณากายิกาอาคูเทวายสัสสิโนทัสเสเตทัสทากายาสัพเพนานันตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนาวันโตยสัสสิโนโมทามานาภิปุงกามุงภิกขุนังสมิติงวนังเวนทูจะเทวาสหารีจะอัสมาจัตุเวยมาจันทสูปานิสาเทวาจันทมาคูปุรคิตาสุริยสูปานิสาเทวาสุริยมาคูปุรคิตานักขตานิปุรคิตวาอาคูมันทวาลาหกาวาสุนางวาสโวเสโทสโกปาขาปุรินทโททัสเสเตทัสทากายาสัพเพนานันตวันนิโน อิทิมันโตชุติมันโตวนาวันโตยสัสสิโนโมทามานาภิปุงกามุงภิกขุนังสมิติงวนังอาถาคูสาภูเทวาชละมะขิสิขาริวะอาริทกาจโรชาจะอุมาบุพานิพาสิโนวรุณาสหธรรมาจะอจุตาอัชเนชกาสุเรยรุจิราอาคูอาคูวสาวะเนสิโนทัสเสเตทัสทากายาสัพเพนานันตวันนิโน อิทิมันโตชุติมันโตวนาวันโตยสัสสิโนโมทามานาภิปุงกามุงภิกขุนังสมิติงวนังสมา นามหาสมานามานุสามานุสุตมาขิถาปาทูสิกาอาคูอาคูมโนปาทูสิกาอาถาคูการโยเทวาเยจะโลหิตวาสิโนปาราคามหาปาราคาอาคูเทวายสัสสิโนทัสเสเตทัสทากายาสัพเพนานันตวันนิโน อิทิมันโตชุติมันโตวนาวันโตยสัสสิโนโมทามานาภิปุงกามุงภิกขุนังสมิติงวนังสุกากรุมหาอรุณาอาคูเวคานัสสาสหโอทาตะไคหาปาโมขาอาคูเทวาวิจักขณาสทามันตาหาราคชามิสกาจยสัสสิโนทานายังอาคาปชุโนโยทิสาอภิวสติ ทัสเสเตทัสทากายาสัพเพนานันตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนาวันโตยสัสสิโนโมทามานาภิปุงกามุงภิกขุนังสมิติงวนังเขมิยาดุสิตายามากันทกาจายสัสสิโนลัมพิตภาลามาเศรษฐาโชตินามาจะอาสวานิมมานะลติโนอาคูอาถาคูปรนิมิตาทัสเสเตทัสทากายา สัพเพนานันตวันนิโน อิทธิมันโตชุติมันโต วนะวันโตยสัสสิโนโมทมานาภิปุงกามุง ภิกขุนังสมิติงวนัง ทัสเสเตเทวนิกายาสัพเพนานันตวันนิโน นามันวะเยนะอาคันชุเยจันเยทะสิ สัทธิสาสหะปาวุทชาติมัคขีลังโอคตินนะมานะสังวะทัคเคโมขังตรังนาคังจันทวังอาสิตาติตัง สุภมาปรมัตโตจัปุตตาอิทธิมัตโตสหสันกุณังกุมารโรติโสจาโสปาขะสมิติงวนัง สหัสพรามโรกานังมหาพรหมาพิติทติ อุปปันโนชุติมันโตพิสมากายโยยสัสสิโสทัสเสเตอิสระอาคูปัจจกะวะสวัติโนเตสัญจะมัชโตอาคาหาริโยปริวาริโต เตจะสัพเพอภิกันเตสินเทเทเวสพัมมเกมาระเสนาอภิกามิปันสาการหสะมัทิยัง เอทะคันหัตถะพันธทะราเคนาพันธมัทุโว สมันตาปริวาเรธามาโวมุจินทโกจินัง อิติตัถะมหาเสโนกันหาเสนังอเปสยิปานินาตละมหัจจะสรังกตวาเพระวังยะถาปวุสโกเมโคธนะยันโตสวิชุโกตถาโสปัจจุทาวติ อสังกุโทอสยังวเสตัจจะสัพพังอภิญญายะววัคคิตวาจักขุมาตโต อามันตยิสัทธาสาวเก สารเนระเตมารเสนาอภิกันตาเตวิชานาถาภิกขโว เตจะอัปปะมะกรุงสุตวาพุทธสะศาสนัง วีตาราเคหิปกามุงเนสังโลมัมปิอภิชยุง สัพเพวิชิตาสังคามาพยาติตายสัสสิโน โมทันติสหภูเตหิสาวกาเตชะเนสุตาติ บทสวดจุลชัยปกรณ์ นะโมเมพุทธเตชะสารตนะตยธรรมิกาเตชะประสิทธิปสีเทวานารายปรเมสุราสิทธิพัมมาจะอินทาจะจตุโลกาคัมภีรคกาสมุทาภูตุงคังคาจะสัพพรหมาชัยประสิทธิภวันตุเต ชยชยธรณิธรณีอุทธิอุทธีนาทีนาทีชยชยคคนละตนละนิสัยนิไรไสเสนะเมรุราชพล นรชีชยชยคัมภีรโสภีนาเคนทนาคีปีศาจภูตกาลีชยชยทุนนิมิตาโรคีชยชยสิงคีสุธาธานมุขชาชยชยวรุณมุขสตราชยชยจัมปาทินาคกุลคันทกชยชยคัญชคนนตุรงสุการภุชงสีหพยัคฆทีปา ชยชยวรุณมุขยาตาชิตาชิตาเสนารีปุณสุธินรดีชยชยสุขาสุขาชีวีชยชยธรณีตะเลสทาสุชัยยาชยชย ธรณีสารตินสถาชยชยมังกราชลัญญาภวเคชยชยวรุณยเคชยชยลัคเสสุรพุทธเตชาชยชยพระเมนทัคนาชยชยราชาธิราสาชัยชยชยปัทวิงสพังชยชยอรหันตาปัจเจกพุทธสาวังชยชยมเหสุโรหโรหลินเทวาชยชยพรหมาสุลโขชยชยนาโควิรูหโกวิรูปักโขจันทิมาลวิอินโทจะเวนเตโยจะกุเวโรวารุโนปิจะอาคิวายโยจะปาจุนโหกุมารโรทตะรถาโก อัฏฐารสะมหาเทวาสิทธิตาปสาอาทโยอิสิโนสาวกาสัพเพชยราโมภวันตุเต ชยธัมโมจะสังโฆจะทัสสปาโลจะชัยกังเอเตนะชัยเตเชนะชัยโสธีภวันตุเตเอเตนะพุทธเตเชนะโหตุเตชัยมังคลังชโยปิพุทธสัสสิริมโตอายามรัสจาปาปิมโตปราชโยอุโคสยามโพธิมันเตปโมทิตาชัยตถาพระมคณามเหสิโนชโยปิพุทธสัสสิริมโตอายามรัสจาปาปิมโตปราชโยอุโคสยามโพธิมันเตปโมทิตาชัยตถาอินทคณามเหสิโนชยาปิพุทธสัสสิริมโตอายามรัสจาปาปิมโตปราชโยอุโคสยาม โพธิมันเตปโมทิตาชัยตถาเทวคณามเหสิโนชโยปิพุทธสัสสิริมโตอายามรัสจาปาปิมโตปราชโยอุโคสยามโพธิมันเตปโมทิตาชัยตถาสุปันนคณามเหสิโนชโยปิพุทธสัสสิริมโตอายามรัสจาปาปิมโตปราชโยอุโคสยามโพธิมันเตปโมทิตาชัยตถาเทวทาคคณามเหสิโน ชโยปิพุทธสัสสิริมโตอายามรัสจาปาปิมโตปราชโยอุโคสยามโพธิมันเตปโมทิตาชัยตถาสัพพมคณามเหสิโนชยันโตโพธิยามูเลสักยานังนันทิวัฒโน เอวังตวังอวิชโยโหหิชยันสุชยมังคะเลอปราชิปลังเกสีเสปทวิโปคะเลอภิเสเกสัพพพุทธานังอคปโตปโมทติสุนัขตังสุมังคลังสุปภาตังสุโหทิตังสุขโนสุมุโหจะสุพรหมจาริสุปทักขินังกายกัมมังวาจกัมมังปทักขินังปทักขินังมโนกัมมังปณีทิเตปทักขินาปทักขินานิกตวาลพันตันเถปทักขิเนเตอัฏฐารถาสุกิตาวิรุณหาพุทธศาสเนอโลคาสุกิตาโหนทาสหสัพเพหิยาติภิสุนันตุโพนโตเยเทวาอัสมิงทาเนอธิคตาทีขายุกาสทาโหนตุสุขิตาโหนตุสัพพทา รักขันตุสัพพสัตตานังรักขันตุชินะสาสนังยากาจิปัฏฐนาเตสังสพเพปุเรนตุมโนรถายุตตกาเลปวสันตุวสังวสาวราหกาโรคาจุปัทวาเตสังวา นิวาเรตุจะสัพพทากายาสุขังจิตตสุขังอรหันตุยถาละหัง บทวดบทสวดธรรม นิยามสุตังเอวเมสุตังเอกังสัมมยังภควาสาวัตติยังวิหารติเชตวเนอนากบินทิกสะอาราเมตระโขภควาภิกขุอมันเตสิภิกขโวติ ภัทัน ภัทันเตติเตภิกขุภควันโตปัจจโสสุงภควาเอตัทโวจะอุปาทาวาภิกขเวตถาคตานังอนุปาทาวาตถาคตานังทิตาวสาธาตุธัมมทิตตาธัมมนิยามตาสัพเพสังขารานิจติตังตถาคโตอภิสัมพุทธติอภิสัมเมติอภิสัมพุชิตวาอภิสัมเมตวาอาจิคติเทเสติ ปัญญเปติปัฏฐเปติวิวารติวิภชติอุตานีกโรนติสัพเพสังขารานิจติ อุปาทาวา ภิกขเว ตถาคตานัง อนุปาทาวา ตถาคตานัง ทิตาวาสาธาตุธัมมทิตตาธัมมนิยามตาสัพเพสังขาราทุกขาติ ตังตถาคโตอภิสัมพุทธติ อภิสัมเมติ อภิสัมพุชิตวา อภิสัมเมตวา อาจิคติ เทเสติปัญญเปติปัฏฐเปติวิวรติวิภชติอุตานีกโรนติ สัพเพสังขาราทุกขาติ อุปาทาวา ภิกขเว ตถาคตานัง อนุปาทาวา ตถาคตานัง ทิตาวาสาธาตุธัมมทิตตาธัมมนิยามตาสัพเพธัมมาอนัตตาติ ตังตถาคโตอภิสัมพุทธติ อภิสัมเมติ อภิสัมพุชิตวา อภิสัมเมตวา อาจิคติ เทเสติปัญญเปติปัฏฐเปติวิวรติวิภชติอุตานีกโรติสัพเพธัมมาอนัตตาติ อิธมะโวจะภควาเอตทมนา ภันเตภิกขุภควันโตภาสีตังอภินันทุนติ บทสวดภันเทกรัตตคาถา อตีตัง นาวะคเมยะ นันปะติทังเขอนาคตัง บุคคลไม่ควรตามคิดถึงสิ่งที่ล่วงไปแล้วด้วยอาลัย และไม่พึงพะวงถึงสิ่งที่ยังไม่มาถึง ยะถาตีตัมปะหีนันตัง อปัตตัจจะอนาคตัง สิ่งเป็นอดีตก็ละไปแล้ว สิ่งเป็นอนาคตก็ยังไม่มา ปัจจุปันนันจะโยธัมมังตัตถะตัตถะวิปัสสติ อสังหิรัง อสังกุปัง วิธามนุพลูหเย ผู้ใดเห็นธรรมอันเกิดขึ้นเฉพาะหน้าในที่นั้นๆ อย่างแจ่มแจ้ง ไม่ง่อนแง่นคลอนแคลน เขาควรพอกพูนอาการเช่นนั้นไว้ อัชเชวะกิจจะมาตังปังโกชัญญามรณังสุเว ความเพียรเป็นกิจที่ต้องทำในวันนี้ ใครจะรู้ความตายแม้นพรุ่งนี้ นะหิโนสังครัตเตนะมหาเสเนนะมัจจุนา เพราะการผัดเพี้ยนต่อมัจจุราชซึ่งมีเสนามากย่อมไม่มีสำหรับเรา เอวังวิหาริมาตาปิง อโหรัตตมะตันติตัง ตังเวภันเทกรัตโตติ สันโตอาจิคเตมุนิ มุนีผู้สงบย่อมกล่าวเรียกผู้มีความเพียรอยู่เช่นนั้น ไม่เกียจคร้านทั้งกลางวันกลางคืนว่าผู้เป็นอยู่แม้เพียงราตรีเดียวก็น่าชม บทสวดธัมมสังเวคปัจจเวกขณะ สัพเพสังขาราอนิจจาสังขารคือร่างกายจิตใจและรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้นมันไม่เที่ยงเกิดขึ้นแล้วดับไปมีแล้วหายไป สัพเพสังขารสัพเพสังขาราทุกขา สังขารคือร่างกายจิตใจและรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้นมันเป็นทุกข์ทนยาก เพราะเกิดขึ้นแล้วแก่เจ็บตายไป สัพเพธัมมาอนัตตาสิ่งทั้งหลายทั้งปวงทั้งที่เป็นสังขารและมิใช่สังขารทั้งหมดทั้งสิ้น ไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตน ไม่ควรถือว่าเราว่าของเราว่าตัวว่าตนของเรา อทุวังชีวิตังชีวิตเป็นของไม่ยั่งยืน ทุวังมรณังความตายเป็นของยั่งยืน อวสังมายามริตัพพังอันเราจะพึงตายเป็นแท้ มรณะปริโยสานังเมชีวิตังชีวิตของเรามีความตายเป็นที่สุดรอบ ชีวิตังเมอนิยตังชีวิตของเราเป็นของไม่เที่ยง มรณังเมนิยตังความตายของเราเป็นของเที่ยง วตะควรที่จะสังเวช อยังกายโยอจิรังร่างกายนี้มิได้ตั้งอยู่นาน อเปตวิญญาโนครั้งปราศจากวิญญาณ ฉุดโทอันเขาทิ้งเสียแล้ว อธิเสสติจักนอนทับปัทวีซึ่งแผ่นดิน กลิงขลังอิวะประดุจดังว่าท่อนไม้และท่อนฟืน นิรถังหาประโยชน์มิได้ อนิจจังวาตสังขาราสังขารทั้งหลายไม่เที่ยงหนอ อุปาทวยมะธัมมิโน มีความเกิดขึ้นแล้วมีความเสื่อมไปเป็นธรรมดา อุปปัชชิตวา นิรุชฌันติ ครั้นเกิดขึ้นแล้วย่อมดับไป เตสัง วูปสโม สุโข ความเข้าไปสงบระงับสังขารทั้งหลายเป็นสุขอย่างยิ่ง สัพเพสัตตามรันติจา สัตว์ทั้งหลายทั้งปวงกำลังตายอยู่ มะริงสุจจะมะริสเร ที่ตายไปแล้วและกำลังจะตาย ตะเทวะหังมะริสามิ เราจักตายอย่างนั้นเหมือนกัน นัตถิเมเอถะสังสโย ความสงสัยในความตายนี้ย่อมไม่มีแก่เราเลย บทสวดเมตตายังกิจจิ ยังกิจจิกุสลังกัมมังสัพเพหิภเตหิกตังปุญญังโนอนุโมทันตุสุนันตุโพนโตเยเทวาอสมิงทาเนอธิคตาทีคายุกาสทาโหนตุ สุขิตาโหนตุทุกขาปมุจจันตุ มาตาปิตาสุขิตาโหนตุทุกขาปมุจจันตุสัพเพยติกาสุขิตาโหนตุทุกขาปมุจจันตุสัพเพอายาติกาสุขิตาโหนตุทุกขาปมุจจันตุสัพเพปิสาสัพเพยักขาสัพเพเปตาสุขิตาโหนตุทุกขาปมุจจันตุสัพเพอาจาริยุปัชฌายะสุขิตาโหนตุทุกขาปมุจจันตุสัพเพนักขตาสุขิตาโหนตุทุกขาปมุจจันตุสัพเพเทวาสุขิตาโหนตุทุกขาปมุจจันตุสัพเพสมิตินังสมิชันตุโว บทสวดบูชาหลวงปู่ทวดนะโมโพธิสัตโตอคันติมายะอิติภควานะโมโพธิสัตโตอคันติมายะอิติภควานะโมโพธิสัตโตอคันติมายะอิติภควา บทสวดปันติทานาคาถา ยาเทวตาสันติวิหารวาสินีทูเปคะเลโพธิคะเลตหิงตหิง ตาธรรมทานีนาภวันตุปูชิตาโสถิงกโรเตทะวิหารมันทะเลเถราจะมัชชานวกาจะภิกขโวสรามิกาฐานะปฏิอุปาสกาคามาจะเทสานิคามาจะอิสราสันปานะภูตาสุกิตาภวันตุเตชลาภุชาเยปิจะอัฏฐสัพพวาสังเสทชาตาอัทโวปปาติกา นินญานิกังธรรมวลังปฏิจเตสัพเพปิทุกขสะกโรนตุสังขยังธาตุจิรังสตังธัมโม ธรรมทาราจะปุคลาสังโฆโหนตุสมัคคโว อัฏฐายะจะหิตายะจะอัมเหรักขตุสธัมโม สัพเพปิธัมมจาริโนวุธิงสัมปาปุญเยยามะธัมเมอปริยปเวทิเตปัสสนาโหนตุสัพเพปิปานิโนพุทธศาสเน สัมมาทารังปเวชันโตกาเลเทโวปวัสสันตุวุธิภาวะยังสัตตานังสมิชันเมตุเมทนิงมาตาปิจาจะอะระชังนินจังรักขันติปุตตะกัง เอวังธัมเมนะราชายโยปะชังรักขันตุสัพพทา บทสวดเทวตาอุโยชนะคาถาทุกขปัตตาจนิทุกขาพยปัตตาจนิพยาโสกปัตตาจนิโสกาโหนตุสัพเพปิปานิโน เอตาวตาจะอัมเหหิ สัมปตังปุญญสัมปตังสัพเพเทวานุโมทันตุสัพพสัมปติสิทธิยาทานังทัทันตุสัทธายาสีลังรักขันตุสัพพทา ภาวนาภิระโตคัจฉันตุ พิรตาโหนตุคัจฉันตุเทวตาคตา บทสวดสุมังคลคาถาโหนตุสัพพังสุมังคลังรักขันตุสัพพเทวตา สัพพพุทธานุภาเวนะโสถีโหนตุนิรันตรัง โหนตุสัพพังสุมังคลังรักขันตุสัพพเทวตา สัพพธัมมานุภาเวนะโสถีโหนตุนิรันตรัง โหนตุสัพพังสุมังคลังรักขันตุสัพพเทวตา สัพพสังฆานุภาเวนะโสถีโหนตุนิรันตรัง สัพเพพุทธา Balappattā paccekānañca yaṃ balaṃ arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sabbe buddhā balappattā paccekānañca yaṃ balaṃ arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sabbe buddhā balappattā paccekānañca yaṃ balaṃ arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sabbe buddhā balappattā paccekānañca yaṃ balaṃ arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sabbe buddhā balappattā paccekānañca yaṃ balaṃ arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sabbe buddhā balappattā paccekānañca yaṃ balaṃ arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sabbe buddhā balappattā paccekānañca yaṃ balaṃ arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sabbe buddhā balappattā paccekānañca yaṃ balaṃ arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sabbe buddhā balappattā paccekānañca yaṃ balaṃ arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sabbe buddhā balappattā paccekānañca yaṃ balaṃ arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sabbe buddhā balappattā paccekānañca yaṃ balaṃ arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. ด้วยอานุภาพแห่งบุญกุศลที่ข้าพเจ้าได้สวดสาธยายพระพุทธมนต์นี้ ข้าพเจ้าขอน้อมเกล้าอุทิศถวายเป็นพระราชกุศลแด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ผู้เสด็จสู่สวรรคาลัย ขออานิสงส์แห่งบุญกุศลนี้จงเป็นสัพพสิริมงคลแก่ข้าพเจ้า ให้แคล้วคลาดปลอดภัยจากทุกข์โศกโรคภัยอันตรายทั้งปวง ให้มีแหล่งรายได้อันสุจริตมั่นคง เป็นสัมมาอาชีพอันชอบธรรม คำว่าไม่มีอดอยากยากจนขออย่าได้มีแก่ข้าพเจ้า ขอให้ข้าพเจ้ามีสัมมาทิฏฐิ ตั้งมั่นในพระธรรมคำสั่งสอนแห่งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ดำรงอยู่ในความดีงามตลอดกาล อีกทั้งขอเทพเทวดาทั้งหลายผู้ได้อนุโมทนาสาธุการในบุญกุศลนี้ โปรดประสิทธิประสาทพรน้อมส่งอานุภาพแห่งพระมงคล ไปสู่วัตถุมงคลพระปิดตายอดเศรษฐี ทั้งฝ่ายไทยและฝ่ายลาว รวมถึงวัตถุมงคลทั้งปวงที่สามสิงห์อมูเลตได้จัดสร้างขึ้น ให้เปี่ยมล้นด้วยพุทธานุภาพ เทวานุภาพ และฤทธานุภาพอันศักดิ์สิทธิ์ อำนวยผลให้เป็นสิริมงคลแก่ผู้ครอบครองและบูชาทุกประการเทอญ